ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Arcana Tactics นั่นเองเนาะเป็น เกมที่แบบเพิ่งเปิดเซิร์ฟเวอร์ได้ไม่นานเลยเพิ่งจะเปิดได้วันสองวันนี้เอง เพื่อนก็ได้อ่าชวนมาเล่นเราก็เลยลองมาเล่นดู แต่ที่จริงผมว่าจะลองโหลดมาเล่นเองอยู่แล้วแหละ แต่เพื่อนมันดันชวนก่อนไงอะไรไงเห็นเพื่อนได้เล่นแล้วคือแบบเฮ้ยแม่งโคตรว้าวจริงๆโดยเฉพาะภาพ art ภาพโอ้โหแบบโคตรสวยจริงๆ แล้วสไตล์เกมนี่เป็นแบบว่า หลายคนที่แบบชอบแบบแนวการวางแผน อันนี้ตอบโจทย์พวกคุณมากเลยจริง ๆ เป็นสไตล์ที่แบบ วางแผนจริง ๆ เป็นวางแผนเลยว่าจะคุณจะลุยด่านยังไง ต้องใช้ตัวอะไรในการเคลียร์ด่าน เพราะงั้นตัวเกมเป็นแบบไหนเราไปดูกันดีกว่าเนาะอย่ารีรอกันเลยเพราะผมก็ตื่นเต้นมากด้วยเนาะไปเลย แต่เพื่อเริ่ม วิ่ง ห้าบทสอนการเล่น summon ลุกขึ้นอย่ายอมแพ้ ตะบนเร็วเข้าพวกปีศาจมาแล้ว หน่วยรบพิเศษอยู่ที่ไหน โอ้ฮีโร่ Lancer ฮีโร่คิลิกใกล้ถึงแล้วโปรดออกคำสั่งด้วย summoner จัดไป รากฮีโร่รบโดยเริ่มจาก swordsman เราควรลากไง อ่านี่รากไป เพื่อเตรียมการต่อสู้เสร็จแล้วแต่ผมเริ่ม จัดไป เดเรสหายทุบมัน เอ๋ย เออ เอ๋ยตบหน้า ขออีกดอก เอ๋ย touch screen บ้าจริง มารายการชมัดยังจะต้อง ไปต่อไม่งั้นแย่แน่ เราต้องทำกำลังเสริม ฝากด้วยนะ summoner เราต้องจัดการกำลังเสริมไปให้ ตามที่ทางโน้นต้องการโอ้แปะมัวตัวมาแล้วตอนนี้แบบ <laughs> โอเค เมื่อจบ wave จะได้รับรางวัลเป็นฮีโร่ item gem หรือ mana cube นี่สินะ เกมจะเก็บฮีโร่ที่ได้รับเอาไว้ในคลังด้านล่าง โอเค ขณะเตรียมเข้าต่อสู้ wave ถัดไปราคาจะเปิดให้บริการ และสามารถ ซื้อฮีโร่ได้ที่ด้านขวาล่างของเรา สิ่งที่เราจะซื้อก็คือ อันนี้ ก็มันบังคับให้ซื้ออันนี้แหละครับ เพิ่มฮีโร่ที่ซื้อลงไปในคลัง ไหนเพิ่มไงติดตั้งฮีโร่อย่างนี้ด้านหลัง เอ้ย สตาร์ท อ๋อเวลามันนับต่อป่ะเอาไม่นับเว้ย เอ้ยสู้เขาไปเลยหลอดดุย เอ้ย เป็นเกมแบบสไตล์วางแผนจริงๆ คือภาพ art คือสวยมากจริงๆ และยิ่งชอบมากเลยโดยเฉพาะภาพที่เป็น อ่า น่ารักน่ารักแบบนี้ monster ระดับสูงและบอสจะแข็งแกร่งมากดังนั้นต้องเตรียมตัวให้ดี นอกจากนี้ศัตรูจะรุนแรง ขึ้นเมื่อเวลาตั้งต้นที่ให้ไว้ดังนั้นรีบเอาชนะพวกมันให้ได้ล่ะ นี่เองเวลาเดินไม่หยุดเลยนะ ถ้าแพ้ตอนสู้กับ monster ระดับสูงหรือบอสจะเสียหัวใจมากกว่าหนึ่งดวง ดังนั้นระวังตัวให้ดีล่ะ คิดคิดโอ้โหนี่มันพูด summoner ข้าสัมผัสได้ว่ามีคลื่นพลังมหาศาลกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้เตรียมรับมือให้ดี เอ้ยเกมเป็นแบบเพิ่งเปิดเลยจริงๆใครที่แบบเล่นกันไปถึงไหนแล้วบ้างอะ คือผมเพิ่งมาเล่นวันนี้วันแรกเลยเนี่ย ได้ยินมาว่ามีพวกต่อต้านคงเป็นพวกเจ้าละสิ วาคิรีกองทัพปีศาจ ไม่ต้องฆ่าทุกคนอย่างโหดเหี้ยมเจ้าก็มนุษย์เหมือนกันไม่ใช่เหรอ โลกใบนี้มันเน่าเฟะจนเกินเยียวยาแล้ว ต่างฝ่ายต่างสู้กันโดยอ้างถึงความยุติธรรมในแบบของตัวเอง เหมือนสมัยที่อาณาจักรและสถาน สาธารณรัฐสู้กัน นั้นอะไรคือความยุติธรรมสำหรับปีศาจล่ะ <laughs> เจ้าอยากปกป้องโลกใบน้อยๆของตัวเองเราก็อยากสร้างโลกของตัวเองเหมือนกัน ลุยด้วยรำแข้งยังไงก็สนุกเสมอ เราปีศาจเอ๋ยเราเสียเวลากันมามากพอแล้ว ส่งคอฮีโร่พวกนี้หน่อยส่งพวกมันไปสู่สุคติที่ เพื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งเจ้าควรผสมฮีโร่ที่มี และสร้างตัวที่แกร่งยิ่งกว่า แต่ที่ Spell Sword เฮ้ย พาลาดิน เจ้าสามารถผสมฮีโร่ตามสูตรเพื่อรับฮีโร่ที่เกรดสูงขึ้นได้ ผสม Spell Sword กับพาลาดินเพื่อ summon ฮีโร่สามดาวรูนไนท์ เฮ้ยโอ้โหโคตรเท่ สามารถดูสูตรทั้งหมดที่มีได้ที่คู่มือ หลักสำคัญในการต่อสู้คือวางกลยุทธ์ผสมฮีโร่ที่สุ่มได้มาให้ดีเพื่อสร้างปาร์ตี้ที่แข็งแกร่ง เฮ้ยอย่างเท่ หลายคนแอบโอ้โหมันเท่ตรงไหนเนี่ยคือภาพเออคือภาพ สอง ดี ครับภาพ art คุณต้องดูที่ภาพ art ครับคือแบบ คือมันสวยมาก เอ๋ยแบ็คสมิธของเรา ตบสนาตื่น คิเมร่าเลือดสามพัน เอ๋ย หรือว่าเราจะแพ้พวกมันมีมากเกินไปเรากำลังจะไม่ไหวแล้ว ฟังให้ดีนะ summoner ข้าเหลือเวลาไม่มากแล้ว ถ้ามีเรื่องสำคัญจะขอร้อง พี่ก็อยากทำเองแต่ข้าขยับร่างกายไม่ได้แล้ว ถึงเวลาแล้วสินะ ใช่ คือลูกโม่ที่เจ้าได้รับมาจากเทพธิดา เรานึกว่ามันเป็นสื่อที่ใช้ในการ summon แต่กลับกลายเป็นกุญแจที่กุมพลังแห่งดวงดาวไว้ ข้าไปได้มาตอนไหนวะ พลังแห่งดวงดาวจะขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของแกนเวลา ถ้าสามารถถ่ายพลังมานาจำนวนมหาศาลเข้าไป ข้าค่อนข้างมั่นใจว่าเราจะได้ปืนกระบอกนี้ย้อนเวลาได้ สมมติว่าเอ๋ยนี่คือโอกาสสุดท้ายของเราแล้ว และ เทพธิดารอคอยที่สามารถใช้ปืนกระบอกนี้ได้มาโดยตลอดผู้ที่มอบโอกาสให้เราอีกครั้ง <laughs> ขนาดใกล้ตายเรายังทิ้งพลังให้เจ้าเลย กรีดกรีดกรีดโอ้โห เราจะเปลี่ยนพลังชีวิตที่เหลือทั้งหมดมาเป็นมานาแล้วถ่ายโอนให้เจ้า ถือเป็นของขวัญบอกลาก็แล้วกันนะ เมื่อวิญญาณทั้งแปดดวงของเราเข้าไปอยู่ในปืนแล้วเหนียวไกลซะ มันจะส่งเจ้าไปหาเทพธิดาท่านช่วยให้เจ้าย้อนเวลากลับไปโลกเดิมได้ อ๋อคือย้อนเวลากลับไป อ่ะจบกันอย่างนี้เลยเหรอ สุดยอดไปเลยเกมก็เนื้อเรื่องดี อ๋อ อาเทเรียตื่นแล้วเหรอ เจ้าคือ ก็คือแอเทเรียเทพธิดาแห่งดวงดาว เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องโลกใบนี้ อูแฟนอือ ลืมพูดเลยมันจะอ่านหมด คือภาพ art ที่แบบ มันของคุณภาพจริงๆผมแบบนี้แหละที่ผมชอบผมขอบอกผมชอบอะไรแบบนี้มาก เกิดอะไรขึ้นกว่าจะนึกออกโลกใบนี้ก็คงถูกเจ้าปีศาจสต็อปเปอร์และลูกสมุนทำร้ายไปแล้ว แล้วพรรคพวกของข้าล่ะเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องเจ้าเจ้าได้สานต่อเจตนารมณ์ของพวกเขา ข้าย้อนเวลากลับไปได้ก็เพราะพวกเขาตอนนี้เราอยู่ในปีหนึ่งเก้าสองของปี จันทรคติ ช่วงสองปีก่อนที่สต็อปเปอร์จะบุกทำลายล้างโลกหมายความว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่เราจะปกป้องโลกใบนี้ เพื่อย้อนกลับไปในอดีตแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดและสร้างอนาคตที่เราปกป้องโลกเอาไว้ได้ขึ้นมา อะกอกอกอ ยินดีต้อนรับสู่ นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของเจ้า อันดับแรกไปที่หมวดเนื้อเรื่องกันเถอะจะได้เริ่มต้นการเดินทางกัน เกมคือมันเพิ่งเปิดมาเนาะเพราะงั้น เสียงพากย์เสียงอะไรก็จะไม่มีใครที่รำคาญเสียงผมก็ ก็ก็ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> โอเคโอเคเจ้าสามารถเลือกระดับความยากที่ต้องการได้ในเมนูเนื้อเรื่อง และดูรายการบทต่างๆได้ที่นี่ โอ้ยปรับความยากเกมมันจะยากไปไหนละเอง ไปแล้วไปลุยไปลุยไปลุย แนะนำถ้ามีปัญหาในการลุยด่านให้ใช้ฮีโร่ทั้งสามตัวนี้ได้แต่ที่ stage หนึ่งสิ เร็ว นี่ระดับ wave สิบ wave ตายหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ได้อ่านอ่ะเป้าหมายเงื่อนไขในการได้รับดวงดาวจากการเคลียร์ stage นี้ ข้อมูลรางวัล item ที่ได้รับเมื่อเคลียร์ stage นี้สำเร็จ ท้าทายทำตามคำท้าเพื่อรับรางวัลเพิ่มเติม กวาดล้างได้เมื่อถึงสามดาว boost พลังงานใช้ที่สิบสี่เลยล่ะเองใช้เยอะ เมื่อปลดล็อก Arcana จะสามารถเลือก deck Arcana ที่ต้องการก่อนเข้าได้เอาล่ะได้เวลาลุย stage แล้วให้โชคดี วัตถุดิบโบราณจะมอบเอฟเฟกต์พิเศษให้ฮีโร่จัดไป โอ้โหเพลง sound มันแบบ ตื่นเต้นอ่ะ ฝันไปงั้นเหรอไม่ไม่ใช่ความฝันสักหน่อยเราต้องย้อนเวลากลับไปจริงๆ ทุกคนมารวมตัวกันหน่อย เรากำลังจะไปสู้กับสูตรอะไรนะสู้กับสัตว์ประหลาดพวกนั้น ทางการยังมีรางวัลให้อย่างงามด้วย ปีหนึ่งเก้าสองข้าได้ค่ะอ๋อผิดผิดคนผิดคนผิดผิด ข้ายังจำรถที่พาข้าไปยังหมู่บ้านได้อยู่เลย พวกสัตว์ประหลาดอยู่ห่างจากหมู่บ้านขนาดนี้เลยเหรอ จะไปถึงที่นั่นต้องใช้เวลานานแน่ ผมว่าไป การเสียชีวิตของหัวหน้าบิชอปแห่งศาสนา ศาสนาจากในบ้านพักส่วนตัวแต่ชานหมู่บ้านโอ้ยข้ามข้ามข้าม skip <laughs> เลือก เฮ้ยเลือกวางอีลีกอาเจอร์ let's go ยิงมันเพื่อน จิ้ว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  จิ้วจิ้ว จิ้วจิ้ว มันมีแบบฮีโร่ทางชะทาทางกันไหมเนี่ย เฮ้ยเราได้อะไรมา อันนี้สุ่มฮีโร่ wizard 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 สิ่งที่เราต้องการคือ สปิริต หลังจากนั้นเราเอา Swordsman ลง เพื่อ เปลี่ยนเป็น blacksmith เอ๋ย buff เอ๋ยไปเลย เอ๋ยทำ damage ทำไมผมต้องเอา Swordsman ลงเพราะว่าจะได้มีตัวแทงอ่ะเราจะได้มีตัว buff เฮ้ยเราได้ Rogue มาแต่เราลงได้แค่ แค่นี้ งั้น gem เรายังไม่เลือก อันนี้ได้ไหมเป็น Chaser ลุยเลยสหายอ้าวไม่เอาลงอ่ะ อ่าผิดแล้วโลกแล้วโลกแล้ว <laughs> เกมมันก็เป็นแบบยังไงดี ผมต้องบอกอย่างนี้เลยว่าเกมเนี่ย มันเป็นสไตล์ที่ต้องวางแผนเพราะงั้นเราต้องค่อยๆคิดกันไปและระหว่างคิดเวลามันเดินเรื่อยๆเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะทำแผนอันไหนเราไม่รู้ครับตอนนี้เราเลือกก่อนมันมีสุ่มฮีโร่มี Lancer เพราะงั้นสิ่งที่เราต้องการคือ เอา Rogue ไปอีกหนึ่งตัว หลังจากนั้นเราไปดูที่ cleric มีอะไรลงได้บ้างมีอะไรไหมมีอะไรไหม ไม่มีเพราะงั้นเราเอา Rogue ลงไปเลย เฮ้ยผิดอีกแล้ว เฮ้ยหลังจากที่เราสู้เรามาดูสูตรกันว่าเราจะไปสไตล์ไหน เฮ้ยเราอยากไป Rogue อะเพราะงั้นเราต้อง โอ้โหงานยาก เกมมันต้องคิดจริงๆแล้วมันต้องจำสูตร combo ของพวกคุณเองว่าคุณจะไปสไตล์ไหนนั่นแหละคือสิ่งที่ยากจ่ายมาเลย มันสุ่มได้ Archer เว้ย ไงดีวะ ไปไปได้ไหมเฮ้ยนี่หนึ่งตัวไป Bard เฮ้ยนักดนตรีของเรา Bard ไป skill ไปทางไหนได้บ้างทุกสิบวินาทีเพิ่ม attack กายภาพ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับพรรคพวกทั้งหมดนานเจ็ดวินาที แต่ blacksmith ของเราล่ะ นี่เพิ่มเวทให้ยี่สิบเลย แต่นั้นเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ วินินจาสำหรับสองดาวแต่เราเราเอา Enchanter สิ่งที่เราต้องการคือ Enchanter อ่าเราขาดนิม เราต้องการนิมนิมแล้วจะไปหานิมมาจากไหนเนี่ย ไหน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 นิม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  เอาไว้ก่อนตอนนี้เราเพิ่งเล่นเรายังจำสูตรไม่ได้ตอนนี้ผสมผสมงานมัวซัวมัวซัวตัวหลัง สิ่งที่เราต้องการคืออันนี้หนึ่ง อ่าแล้วก็ แล้วก็แค่นี้แหละ เพราะงั้นเราอันนี้หนึ่งเพื่อลง Swordsman ไหนดูซิ Swordsman เรามี Rogue Rogue น่าจะไปเป็นนินจาใช่ไหม เกี่ยวไหมเกี่ยวไหม อ่าตอนนี้ Rogue เรามี Rogue แล้วเรามี Rogue แล้วเรายังไม่เอายังไม่เอา นินจา spell sword อ่าเราจะไปเป็นนินจาเพราะงั้นนินจามาลงนี่ ไหนไหนไหนอะไรเปลี่ยนได้มั่ง Chaser เราต้องการ Chaser อีกหนึ่งตัวไป let's go สิ่งที่เราจะทำคือการโจมตีพื้นฐานจะสร้างความเสียหายกายภาพแบบลูกโซ่แก่ศัตรูสองตัวเราจะเน้น skill ไปทาง skill หมู่ละ แล้วเราจะทำมากไม่ได้เพราะอะไรเพราะถ้าเกิดเราทำมากใช่ไหมฮีโร่มันจะไม่อัพดาวเลย งั้นสิ่งที่เราต้องการต่อไปคือ blacksmith เราเอา blacksmith ลงได้ไหม ไม่ได้ เราเราจะตีบวกเราจะตีบวกดาวขึ้นไปยังไงอะ เราเราอยากได้ดาวอะ สิ่งที่มันจะอัพดาวขึ้นมันอัพยังไงหรอ หยุดนะขอให้ไปสู่สุคติ อ่าข้าม <laughs> เฮ้ย sorcerer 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 Lancer เอานี่มา หลังจากนั้นเราไปที่เพื่อซื้ออันนี้มาอีกเก้า จากนั้นเราลง sorcerer เลยไปหลังสุด อ่าแล้วข้ามไปลุย ตอนนี้เรามีสปิริตแล้วเราจะทำเป็น Monk ไม่ Monk ไม่ดีอ่ะต้องเป็น Barbarian ดิ ไหวไหมอ่ะ มันไหวไหมอ่ะ เฮ้ยจบเฉยขอบคุณข้าเป็นหนี้ชีวิตพวกเจ้าแล้ว รู้ได้ไงว่านี่ข้าอยู่ที่นี่ ไม่รู้ครับรู้อย่างเดียวคือตอนนี้ผสมโคตรมั่วเลยครับ <laughs> เฮ้ยเกมมันแบบเฮ้ยมันสนุกนะคือคือมันต้องเป็นการจำสูตรใช่ไหมนี่อะไรอ่ะเล่นบิงโกเพื่อรักเพื่อชนะรางวัลกิจกรรมบิงโกชนะฮีโร่สี่ดาว เพราะงั้นเรายัง อ่า ตอนนี้อย่าเพิ่งสามารถ summon ฮีโร่ได้แล้วปลดล็อกเมนูฮีโร่ปลดล็อกร้านค้าไป อ่า summoner เจ้าเองก็ได้ยินเสียงกระซิบของฮีโร่ใช่ไหมฮีโร่ใหม่กำลังรอให้เจ้าเรียกอยู่ ไหนเอ่ยไปไหนอะอันนี้เหรอ อันนี้ปะ เอาล่ะครับได้เวลาของความเกลือสามารถรับฮีโร่โซฮีโร่ได้ที่นี่ summon summon ฮีโร่ต้องใช้คริสตัลสามารถใช้ตัวพิเศษแทนได้ เอาล่ะครับความเกลือแตะปุ่มแปดครั้งฮีโร่แปดตัวเพื่อ summon ฮีโร่เอาเฮ้ยกดได้เลยเหรอฟรีหนึ่งครั้ง ไป เกียร์แล้วนักสะสม เฮ้ยโอ้โหมีลุงหนึ่งตัว อะไรอะ Storm Spear Storm Spear ฮีโร่ class Lancer ระดับห้าดาว Lunatic ฮีโร่ Swordsman เฮ้ยของดีอ่ะ นี่โอ้โหเป็นไงล่ะครับข้าคือสายฟ้าเดินได้อย่ามาซ่ากับข้า Storm Spear คือแฟภาพ art คืออย่างสวยเขาบอกเลยเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะอันดีน ข้าคืออันดีนผู้ที่เกิดจากน้ำข้าอยากอยู่กับเจ้าไปชั่วนิรันดร์เลย summoner Lunatic เจ้าจะพาข้าไปสมรภูมิไหนเหรอ summoner Pilgrim โจมตีผู้ไร้ศรัทธาอย่างมีเมตตา โอ้โห ไม่โคตรน่ากลัวเลยเป็น เป็น sister ที่ถือลูกตุ้ม อันนี้ดีกว่า Vagabond เป้าหมายเดียวในชีวิตข้าคือการได้สู้กับคนที่แข็งแกร่งกว่า โอ้โห Whitesmith ให้ข้าสร้างอาวุธสุดพิเศษให้เจ้าเธอ มี blacksmith แล้วต้องมี Whitesmith เมื่อ summoner ในฮีโร่ที่มีอยู่แล้วฮีโร่จะถูกเปลี่ยนเป็นหิน summon ที่ใช้สำหรับเสริมพลังฮีโร่ ไปเมนูฮีโร่เพื่อดูฮีโร่พึ่ง summoner กันเถอะ อันเยอะไปแล้ว มันมันอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ อ๋อ มันยังไม่มาเป็นตัว อ่า จำนวนรวมเลเวลฮีโร่จะถูกคำนวณในเลเวลโลอ่า resonance ซึ่งจะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มเติมให้ อ๋อ มันจะ up level ให้อย่างนี้ใช่ไหม โอเค ผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้ว หมายความว่า อ๋อย เฮ้ย น่าเล่น น่าเล่น เฮ้ยเฮ้ยผมชอบ ผมชอบแบบนี้มาก นอกจากนี้ฮีโร่บางตัวยังมาพร้อม skin สุดพิเศษอย่าลืมไปเอาแล้ว <laughs> อี skin ไหน อ่าไม่มีละ เฮ้ย skin กด Gladiator อยู่ไหน เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนมันมี skin ไม่มี เฮ้ย โอ้โหของดี เอ้ย คีริกคือฮีโร่ ตอนนี้คือเป็นแค่คีริกก็คือเป็น เป็น เพื่อนเพื่อนสาวของพระเอก ตอนนี้ได้เป็นฮีโร่แล้ว คีริกกลายเป็นฮีโร่ในนามของศาสนาจักร เป็นคนมีเมตตาทั้งในตอนนี้และเมื่อครั้งเป็น Archbishop เฮ้ย เราจะเอา skin ไอไอตัวไอตัวนี้เอาจากไหน ไอตัวนี้ เอาแล้วมา skin อยู่นี่ อ๋อมึงอ๋อ skin ยังน้อยคือ skin ตอนนี้เป็นฮีโร่เนาะ เฮ้ย สามพัน เพียงแค่ห้าพัน ruby สามพัน แล้วแพ็กเกจล่ะ อันนี้คือชุดเยียวยาแอสเทเรียรับร้อย stamina ทุกวัน นานสิบห้าวัน อ้าวมันยังไงกันครับเนี่ย เสียงมันแหบแหบ เสียงมันช่างแหบเหลือเกิน โอเค เดี๋ยวก็ ผมขอไปเล่นละขอศึกษาระบบก่อนละกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปกันต่อเนาะใครที่ดูแล้วชอบยังไงช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย หรือใครที่ไม่ชอบยังไงเห็นผมพูดมายังไงก็ ขออภัย <laughs> ขออภัยใครไม่ชอบไงก็โพสต์บอกกันไปได้เนาะ เดี๋ยวผมไปขอศึกษาก่อนคือแบบภาพ art สวยมากๆเลยจริงๆ ดูสิ คือแบบ โห คือบอกเลยว่าสวย Arcana Archer ตอนนี้ skin ยังไม่มาแต่ผมบอกเลยว่า คือว้าวมากเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าแน่นอนเพราะงั้นผมเล่นเกมนี้แน่นอนเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบาย